นี่ไงรายละเอียดอัปเดต2แล้วอัปเดต2มีอะไรบ้าง area ใหม่5 area area ใหม่เพิ่มมา5 area มีสัตว์ใหม่ขึ้นมา 18 ชนิด 17 สัตว์จากกล่องของขวัญคริสต์มาส แล้วก็มีไททานิก3ตัวเป็นไททานิกตัวใหม่ 3 ตัว อัปเดตนี้มันน่าจะไปทางคริสต์มาสแหละ น่าจะไปทางแบบอัปเดตคริสต์มาสมากกว่าอัปเดตเพิ่ม area เพราะเพิ่มมาแค่ 5 area แล้วก็มี
เออ
hoverboard ใหม่ มีเป็น Blue Drop hoverboard slide hoverboard แล้วก็ present hoverboard เนี่ยหน้าตา แล้วก็ trading booth ใหม่ เป็น trading booth แบบธีมคริสต์มาส ไอตรง Crystal Chest หรือว่าไอตรงเขาเรียกอะไรอะกล่องน้ำแข็งที่อยู่ตรงปราสาทเนี่ยจะได้แบบจะมีโอกาสได้ตัวใหญ่ เป็นตัวใหญ่ใหม่ชื่อว่า Wizard Festival ซึ่งหมายความว่ากุญแจราคามันจะขึ้นอีก ต่อไปเป็น Cart Ride Into Preston mini game เป็นแบบมินิเกมเกี่ยวกับขี่รถรางสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ Clan Battle กูว่าเนี่ยแหละคืออัปเดตหลักของนี่เว้ยคือ Clan Battle
มาสู้กันเหรอนะ
ไม่รู้อ่ะแต่อันนี้คือ Clan Battle First Clan Battle The Clan Will Clan ที่ได้
เฮ้ย
point มากที่สุดในวันที่ 22 ธันวาจะชนะ ซึ่งโอ้โหเฮียงั้นเราแทบจะไม่มีโอกาสเลยนะ เพราะแม่งแบบยาก
แต่เรายังไม่ได้สร้างเลยนะ
เออยากมาก แล้วก็ rank มาอ๋อ
แต่ได้เท่าไหร่
อันนี้คือตาราง อ๋อ เป็นตาราง login 14 วันก็ได้ของ ตาราง login 14 วันนะครับ จะได้ของ แล้วก็มี quest Christmas Presents Gift อ๋ออยู่ตรงนี้
เฮ้ย อัปเดตแล้วเนี่ย
อันนี้ Christmas Present Gift อยู่ตรงนี้ก็คือมารับได้ตรงนี้จะอยู่ตรงข้างหน้าเลย ก็คือเดินมารับได้ก็จะได้เป็นเออแป๊บนึง
เฮ้ยอัปเดตแล้วพี่
จะได้มาเป็นกล่องของขวัญ 5 กล่องนะครับ แล้วก็เปิดได้พวกเพชร item อะไรต่างๆ แล้วก็มีโอกาสได้ไททานิกด้วย Upgrade Present Machine อ๋อ มีที่อัปเกรดกล่องของขวัญ ก็จะสามารถเอากล่องของขวัญมาอัปเกรดได้ จะได้เป็นกล่องของขวัญที่ใหญ่กว่า ซึ่งน่าจะเปิดได้ของที่ดีกว่า Present Hunt ล่าของขวัญ อ๋อ น่าสนใจ Ginger Chest Event อ๋อ จะมี chest แบบเป็นขั้น Ginger เนี่ยเป็นแบบขนมผิงอะไรแบบนี้ว่าเป็น Ginger Chest คือน่าจะเป็นแบบเป็นกล่องใหญ่มากๆ แล้วก็ไปตี แล้วก็มี Merchant ใหม่เป็น Snow Merchant นะครับ แล้วก็ Snowboard Launcher Found in Snow Merchant โอเค หลาย ๆ อย่างผมว่าต้องไปลองในเกมดีกว่านะครับ ที่เหลือเป็น game pass ว้าวกลายเป็นธีมคริสต์มาสหมดเลย อย่างแรกต้องรับอันนี้ก่อนปะ อันนี้เป็นที่รับกล่องของขวัญแน่นอน อ๋อ เป็น Advent Calendar หรือว่าที่รับของขวัญแต่ทำไมมันล็อกอะกูว่า bug อันเนี้ย อ๋อ ไม่ มัน อ๋อ อันนี้เข้าใจแล้ว คือเราต้องทำ quest เพื่อที่จะปลดล็อกอันนี้ เข้าใจแล้ว คือเราต้อง break 200 candy หรือหมายถึงว่าทำลาย candy 200 อัน เฮ้ย นี่ของขวัญรับได้ปะอ๋อ ของขวัญ แล้วถ้าเชิญเพื่อนจะได้100,000ด้วยเหรอ invite friend จะได้100,000เชิญในปาแม่งเลย แล้วก็ช่วยให้เขาไป area 15 ได้ก็ได้100,000เพชรไอ้เหี้ยมันขาวโพลนแค่ด่านหนึ่งใช่ปะชิบหาย
เลยเลย เออ
อ๋อ แต่หมายถึงว่าเข้าใจอยู่ว่า เพราะว่าแต่ละด่านมันมีธีมเป็นของมันเขาเลยขาวโพลนแค่ด่านเนี่ยโอเคแต่ว่าผมจะลองทำแม่ไอ้เหี้ยก่อนมาทำ quest ผมว่าไปปลด area ใหม่ก่อนดีกว่า มันเพิ่มมาแค่5 area ที่เหลือเป็นอัปเดตแบบมีพวก ginger อะไรต่างๆโหชิวจัด 2K 4K โอ้โหสบายจัดปลดได้ยาวๆเพราะทิ้งไอ้นี่ไว้ผมตีสบายเลยผมใช้
เอ้า เดี๋ยว ทำไมเงินหาย
TNT ตุ้ม ตุ้มเรียบร้อยมาด่านต่อไปเย้ครับตรงนี้เป็น
พี่สวัสดีครับ
น่าเป็นมินิเกมใหม่แต่ว่าช่างมันก่อนเดี๋ยวมันมีแค่5 area ผมเคลียร์ area ให้หมดก่อนเราค่อยว่ากันมินิเกมใหม่
อ๋อ เออดี
ดีดีดีเชื่อดีดีถ้ากูเริ่มใหม่นะกูโกรธเพชรตันนะกูแบบจะส่งข้อความโตโอเครอดไปมึงก็เมื่อกี้น่ามี
อ๋อ
bug นิดหน่อยแต่ว่าเขาแก้แล้วมั้งเฮ้ยใครเขาเข้าออกเข้าออกวะใครเข้าออกเข้าออกกูเล่นแม่งเลยอย่ากูรู้นะ
ที่ผมพูดได้เลยออกเลยแล้วก็เข้ามาใหม่โทษโทษ
โอเคโอเครอดไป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 เฮียช่วงนี้กูดุแล้ว ตุ้ม
พี่ไฮเล่นอะไรครับ
เล่นเพจซิมครับ
เพชรซิมไงอัปเดตแล้ว
อัปเดตได้เหรอ
อัปเดตแล้วไง
มันอัปเดตมา 2อัปเดตแล้วครับน้องมึงไปอยู่รูไหนมาวะขอโทษทีเนาะ
โอ้โห ไม่ทำไมวันนี้พี่เกี้ยวกาดอ่ะ
โอ้นี่50,000ฮัลโหลครับอันนี้ด่าน4ป่ะต่อไปเป็นด่าน5อันนี้ด่าน4ด่านรองสุดท้ายสุดยอดน่าใช้เวลา10 ชาติกว่าผมจะผ่านไปด่านต่อไปได้เชียร์สายฟรีมันไม่เลือดมันไม่กล้าเลือดตายเลยวะมันต้องแบบให้สัตว์โง่ๆแบบงับกล่องแบบน่าสงสารนะแล้วก็แบบต้องงับไปเป็นชาติกว่าจะระเบิดอ่ะ
ไม่
โอ้ my god เฮ้ย50,000นี่หว่าเฮียกูโอ้ my god เยอะเกินไปเกมมา
เป็นหิมะคืออะไรวะ
ต่อไปเป็น Snow Merchant โอเคอันนี้คืออัปเดตใหม่แล้วก็มีปืนยิงหิมะแล้วก็เป็นอันนี้น่าเป็นกระสุนซื้อแม่หมดเลย
เออคืออะไร
เดี๋ยวครับเรา
แล้วของ
ไปลองมินิเกมใหม่ก่อน ไปลองมินิเกมใหม่ก่อนก็คือ
โอเคปิดอยู่
แป๊บนึงนะมันทำอะไรได้วะปืนยิงหิมะเนี่ย กูว่าแล้วกูเจอแล้วไอ้ปาล์มอยู่ไหนวะไอ้ปาล์มเฮ้ยแล้วคนเขาหายไปไหนกันหมดวะเฮ้ยฮัลโหลมีเพื่อนกูในห้องตั้งเยอะกูเจอไอ้เต้แล้วไอ้เต้มานี่มึงอยู่นิ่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 งไอ้เต้มึงอยู่นิ่ง
เฮ้ย ยิง
มานี่มา
ยิงยิงกระเด็นเหรอ
มานี่มามานี่มาสัตว์ยิงอาตมากูยิงอาตมา เฮ้ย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 
ไม่เป็นไรเลยพี่
เฮ้ยอันนี้ของใหม่แต่ว่าโดนผมละ นี่เป็นบ้านกินเกอร์เป็นของใหม่เหมือนกันแต่โดนกูละอุ้ยได้ของขวัญด้วยเชี่ยมันเป็นบ้านแบบบ้านคุกกี้ได้มันเป็นบ้านคุกกี้มาได้ของขวัญมา2กล่องเป็นกล่องแบบกล่องโคตรดี
ใช่ พี่ได้เยอะ มันเป็นกล่องใหญ่กล่องเล็กพี่
เป็นกล่องแบบกล่องปกติกูไม่รู้เหมือนกันเป็นกล่องใหญ่กล่องเล็ก medium อ่ะ medium เป็นกล่องบางกลางกลับไปที่ด่านแรกก่อนเพราะว่านี่แหละคือเวลาของเราในการเปิดไข่ใหม่การเปิดไข่ใหม่ยังไงล่ะมีแมวใส่ผ้าพันคอแล้วก็ตัวอะไรวะเนี่ยใส่ผ้าพันคอเพนกวินเหรอตุ้มไปเลย ตุ้ม เดี๋ยวผมลืมใส่ผมลืมไปนี่หนังสือใส่ lucky egg ไปหนึ่งอันว่าไง
เอ้าทำไมปาไม่ได้
ตุ้มได้เจลลี่เพนกวินมีเพนกวินอุ้ยเพนกวิน 3% ออกเยอะเนี่ยแต่ไม่ได้ไอ้หน้าแมวเลยวะ ว้าวเปิดไม่หมดปะ อุ้ยเพนกวินสีลุงเอาเรื่องอู้ตี 200,000เพนกวินแล้วก็มีหมีน้ำแข็งตี 170,000แล้วก็เป็น frost axolotl เป็น axolotl น้ำแข็งตี 180,000แบบ rainbow หมดเลยดวงใครมันดีขนาดนี้วะเปิดได้แต่ rainbow ตัวนี้เป็นอ๋ออันนี้คือที่รวมกล่องของขวัญนะ5อันจะรวมได้เป็น medium อันหนึ่งอ่ะ medium 5อันจะรวมได้เป็นจะได้เป็นกล่องใหญ่นะครับแต่ว่ายังไม่รู้เลยของขวัญมันได้อะไรเดี๋ยวลองเปิดดูสักกล่อง open ปะเฮ้ยมาว่ะมาว่ะออกมันเปิดแบบนี้เลยอ๋อได้เป็น potion กับสมุดซึ่งโคตรโง่เลยครับผมจะลองไปตี candy ครบ200อันนะครับเพื่อที่จะรับ quest นะครับเราจะได้ของรางวัลของวันนี้เรือทรง
A few moments later.
พี่ไฮมินิเกมเปิดแล้วพี่
ได้หรอได้เลยน้องแป๊บนึง อ๋อมันจะเป็นแบบคำอวยพรเหรออุ้ยน่ารักว่ะ We are the best เราดีที่สุด Happy Christmas สุขสันต์วันคริสต์มาสเหมียวฟอร์มไซส์โจบูใครคือโจโชคดีBoom City on Twitch ไอ้เชี่ยนี่โปรโมท Twitch Sub to King ไอ้นี่โปรโมทไอ้นี่โปรโมท YouTube เกมไหนขอดูมินิเกมหน่อยเมื่อกี้ปาบอกมินิเกมเปิดแล้วว้าวไหนวะว้าวคือให้เรานั่งอ๋อเคยเล่นหนอจำได้อยู่ที่แบบให้กดแบบทิศทางก็คือไปข้างหน้า มันไม่ไปวะอ๋อไอ้เหี้ยต้องกดปุ่มตรงกลาง <laughs> ต้องกดปุ่มตรงกลางโอเคแล้วก็ถ้ากดอีกก็น่าเร็วขึ้น ไหนบอกไม่มีตกไง
ผมนั่งช้าๆพี่อย่าช้า
โอเคแบบ slow life ป่ะโอเคเราก็ slow life ครับไม่ต้องรีบถูกป่ะยังไงแบบมันผ่านถูกป่ะล่ะอาจจะต้องแบบค่อยๆไปค่อยเป็นค่อยๆไป chill ครับ chill มินิเกมโง่ๆแบบนี้สบายอันนี้เข้าสู่ทางซิกแซกซ้ายขวาสบายครับเราไม่ต้องใจร้อนเว้ยเวลาน้อยไม่ได้ทำให้เราแบบได้ของเยอะขึ้นเปล่าวะอาจจะไม่ทำให้เราของเยอะขึ้นก็ได้นะเว้ยนะแค่เราไม่รู้สบายครับ
มาละ
chill ไม่ต้องรีบร้อนมินิเกมนี้มันแบบพิสูจน์ความใจเย็นของคนครับ ทำไมกูร่วงอ่ะเดี๋ยวครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ป่ามันหลอกเราเว้ยมันบอกว่าแบบเนิบๆแล้วมันไม่ร่วงเว้ยเมื่อกี้กูร่วงแบบกระเด็นเลยโคตรโรแมนติกอ่ะ
เลย
ผมไม่
แต่นั่งไก่พีคเนี่ยแม่งเลยไม่โรแมนติกละไม่มึงดูนะเว้ยเนี่ยเรานั่งแบบเนิบๆแม่งไม่มีทางจะร่วงนะเว้ยปาบอกไม่ร่วงเดี๋ยวคอยดูเราจะร่วงเว้ยไม่รู้ว่าอยู่แบบมันมีผีผลักมั้งเฮ้ยไม่ร่วงแล้วตอนแรกกูร่วงเนี่ยเหมือนผีผลักอ่ะ
อ๋อ
เร่งได้แต่อย่าเร่งเลยเชื่อกูถ้ามึงไม่อยากเริ่มใหม่อ่ะใจเย็นถ้ามึงนั่งคนเดียวโอ้ยเนี่ยมึงดูดิมึงดูดินี่ขนาดช้าเนี่ยมึงดูดิมึงดูดิฮัลโหลไอพีทมึงกดเหรอ
อ๋อ ไม่ได้กดเลยเลย
รอบนี้เราไปกันแบบช้าๆเนิบๆไม่ใจร้อนเร็วจัดเร็วจัดตอนนี้เร็วจัดซิกแซกซิกแซกทางโค้งรถนิดนึงรถ ตรงนี้ตรงนี้ค่อยๆเว้ยใจเย็นเว้ยใจเย็นเกมนี้มันอยู่ที่ความใจเย็นเลยตรงนี้ทางสบายเอ้ยไม่ได้ตรงโค้งนี้โค้งนี้โค้งนี้อันตรายโค้งอันตรายค่อยขึ้นอีกสวย สวยจัดสวยจัดเร่งนิดนึงตรงนี้เร่งนิดนึงตรงนี้สบายตรงนี้ชิลเร่งนิดนึงเร่งนิดนึงเร่งนิดนึงพอหยุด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 
เรียบร้อย
มินิเกมแม่งโคตรหัวร้อนเลยว่ะ
ถ้าผมไม่ตกนะ
กิ่งทำไมวะน้องเนิบๆครับสบายนี่แบบช้าเลยแบบเนิบๆเลยแบบชิลแบบช้าจัดอ่ะก็ถ้าผมตกอีกก็โทษไอ้ปาล์มนะครับคุณจะไม่ได้เห็นไอ้ปาล์มต่ออย่างนี้อีกแล้วตลอดไปถ้าผมตกอีก
อ้าว
แค่นั้นแหละ
อ้าว
อยู่ไอ้ปาล์มรับกรรมไอ้ปาล์มกับไอ้เต้อ่านกันไหมคนละครึ่งเต้บอกเต้เกี่ยวอะไร
อ้าว
แต่พี่ผมผิดอะไรอะ
ยังไม่โดนหรอกเพราะว่ามันเนิบจัดอันนี้คือเนิบจัดแบบโคตร กูติดอะไรอะฮะ โอเคโอเคสงสัย lag สงสัยเซิร์ฟ lag กระตุกนิดหน่อยไม่เป็นไร แค่นั้นแหละน้องแค่นั้นแหละไม่มีอะไรยากอะโหล
ไหนวะเตียงอยู่ไหนวะ อ๋อเนี่ยเหรอ
กูเล่นมาตั้งนานกูได้เพชร250
กดดูดให้อ่ะ
โอ้โหเมื่อให้กูแค่นี้กูเล่นเป็นชาติมันให้กูแค่นี้
เพื่อแหละ
อีก120อันถึงจะเสร็จ quest แล้วจะสามารถแบบรับของรางวัลของวันนี้ได้ซึ่งแม่งเยอะนะเนี่ยตี candy cane 120อันเนี่ยเยอะนะเว้ยไม่ใช่น้อยๆนะเว้ย
A few moments later.
ผมไม่เจอ candy เลยว่ะอัปเดตนี้แม่งแย่ง candy กันเมามันแน่นอนอะ ศึกมหากาพย์แย่ง candy อะบอกเลยอัปเดตเนี่ย นี่คือเซนเป็นตัวอะไรอ่ะ
ปลาบู่
ปลาบู
ใช่
เป็นรูปไปแบบเป็นรูปปลาบูเหรอ
แม่ปลาบู่
แม่ปลาบูด้วยตัวกระเปียกเดียวอ่ะนะโคตรเปื่อยเลยว่ะหา candy เนี่ยโอ้ถ้าเราหาแบบนี้เราแน่กลายเป็นแบบเราแน่แบบแห้งตายก่อนแน่นอนฉะนั้นสิ่งเราจะทำก็คือว่าเราไปเซิร์ฟคนน้อยแล้วก็หา candy ตรงนี้ดีวะ โอ้น่าครบนะเนี่ยพอเป็นเซิร์ฟนี้แล้วแบบ candy แบบเหลือเยอะมากพอมาเซิร์ฟคนน้อยแล้ว candy เหลือเยอะมาก โซยไปทั้ง map แล้วมาดูกันว่าตอนนี้เราได้เพิ่มมาเท่าไหร่เฮ้ยได้แล้วเย้ได้ Small Christmas Present มาทั้งหมด 6 อันนะครับซึ่งโคตรดีโอเคแล้วก็ทั้งหมด ให้มันกลายเป็น Medium Christmas แล้วก็ Medium Christmas ให้มันแปลงเป็น Large Christmas Present แล้วเราก็จะเปิดไปเลยแบบเน้นๆเปิดเลยก่อนถือว่าเป็นแบบการ สั่งเวยไปก่อน อุ้ยได้ Candy Cane เปิด Medium ด้วยถือว่าเป็นการสั่งเวยเอาแบบเอาดวงซวยไปก่อนดวงซวยไปก่อน สมุดอุ้ยได้สัตว์ว่ะเรนเดียกับคอกี้โอเค แล้วก็อันนี้ละของจริงกล่องใหญ่นะโมตัสสะโพคาโตไททานิกจงออกมา ตุ้ม ออกมากูกีจริงโอเคไม่ละถ้ามันเร็วขนาดนี้ โอเคได้อะไรมาวะเนี่ย candy cane สัตว์ชื่อ candy cane ซึ่งตีเท่าไหร่วะโอ้โหมันอยู่ไหนอะแถบข้างบนผมยังไม่เจอเลยอะโอ้โหมันตี 4,000 เอามาทำไมวะ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับกล้องของขวัญหลอกโอเคครับส่วนอัปเดตใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าผมพลาดตรงไหนไปก็ <laughs> พลาดนั่นแหละนะครับก็อัปเดตใหม่ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับผมน่าจะคิดว่าคร่าวๆเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะครับหลักๆก็จะมี area ใหม่แล้วก็พวกกิจกรรมคริสต์มาสนะครับแล้วก็พวกอีเวนต์พวกแบบที่มันเป็นแบบกล่องของแบบบ้านขนมผิงที่ผมขุดไปนะซึ่งอันนั้นก็ดีมากนะครับก็หลักก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกโซนหนึ่งที่ผมไม่ได้ไปก็คือเป็น clan war นะครับเนื่องจากว่าผมไม่มี clan นะครับฉะนั้นก็ clan battle ไม่ใช่ clan war นะครับก็นั่นแหละก็ลองไปอะไรกันเองแล้วกันนะครับก็อัปเดตใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมว่าก็ยังไม่น่าจะยังไม่ได้มีอะไรมากขึ้นนะครับฉะนั้นคลิปของ Pet Simulator เนี่ยอาทิตย์นี้ก็อาจจะไม่มีเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอัปเดตเนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ยังกึ่มๆอยู่นะครับผมคิดว่าอัปเดตหน้าเนี่ยต้องใหญ่กว่านี้จะต้อง big กว่านี้หน่อยแต่ผมมองว่าช่วงนี้เขาน่าจะไปแบบไปโฟกัสเกี่ยวกับการอัปเดตคริสต์มาสซะส่วนมากนะครับก็โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับผมไปละ